ไปหนึ่งเราไปหนึ่งครับคนสุดท้ายเราคนสุดท้ายเราคนสุดท้าย คุณโปรดคุณปลื้มไปไหม
ผมสองคนไม่ไปครับ
โอ้ยไม่ได้เรื่องเลยไม่เหมือนน้องพี่คนนี้คุณปาดไปกับพี่ไหม
ผม พี่เกมครับผมไม่ไป
โอ้กูนึกว่าจะไปกับกู อ่ะ ไอคนนี้ไปกับพี่ไหม
ไปครับพี่เอาผมเจอมันผมเตะยอดหน้าแม่งเลย
เฮ้ย มึงอย่าไปแตะยอดหน้าเขาตัวเท่าลูกหมา ตัวเท่าลูกหมา
มึงจะกับกู
ไอ้เสื้อน้ำเงินไปกับพี่ไหม
ไปครับ
ไม่ใช่ จะไปมึงนี่ เสื้อน้ำเงินไปกับพี่ไหม
ไปครับพี่
จะไปต่อยมันใช่ไหม
จะไปหาผู้ชาย
อ่ะถึงคิวเราแล้วถือไมค์ BM ไปกับพี่ไหม
ไปเจอเจ็บมันแม่ง
ไปจะไปเตะมันแม่แหม BM ไอ้ยอดหนึ่งแหม BM โอเคแต่งั้นทุกคนไปด้วยกันเลยเล่นโกงเล่นโกงลิเก หุ่นไม่เก๋เล่นลิเกเป็นโกงไปเลย เล่นกันละบทบาปพันเป็นโกง เขาก็หลงว่าพระเอกลูกงาม ส่วนดาวร้ายหน้าเวที เล่นดีไม่มีใครทำแฟนปวดเราเวรกรรม ตัวโกงชอบช้ำจริงไหมเอ้าอาโถโกงอาโถโกงยังรู้ ก็ไม่รู้คนเรื่องเครื่องไร เมตตาและตัวผมได้ไหม อย่าผลักไสผมชอเราไม่เป็นดาวร้ายหน้าเวทีเล่นดีไม่มีใครเห็นเอ้าโมทะลุ ดูเป็น นี่คือกฎเกณฑ์ของโกไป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  ไป